Bonsoir สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับ EP ที่ 126 นะคะ EP ที่ 126 วันนี้เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของคำที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือคำว่า il faut นะคะ il faut il faut il faut ก็มาจาก verbe falloir นะคะ il faut il faut มาจาก verbe falloir แปลว่าอะไร แปลว่า it must จะต้องนะคะ ต้องหรือควรนะคะ เรามาใช้ได้กับอะไรบ้าง เรามาแจงดูหัวข้อก่อนนะคะ ว่าเราใช้ได้กับอะไรบ้าง เรามีมาใช้กับ falloir est un verbe impersonnel. Falloir est un verbe personnel. Falloir เนี่ยเป็น verbe ที่เราไม่ได้หมายถึงบุคคลนะคะ ไม่ใช่เป็นบุคคล อันที่สอง falloir คืออะไร Falloir égale devoir. Falloir égale devoir. Falloir ก็มีค่าเท่ากับ verbe devoir. Devoir ก็แปลว่าต้องเหมือนกันนะคะ must เหมือนกัน must เดี๋ยวตอนนี้ครูแพทจะไม่อธิบายเนาะ เรามารู้ก่อนว่ามันใช้ได้กับในความหมายของคำว่า il faut ว่า falloir เนี่ยใช้ได้ในกรณีไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกในแต่ละอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อที่ 3 จะเป็น il faut plus infinitif ก็คือ il faut บวกกับ verbe รากศัพท์ verbe ที่ยังไม่ได้ผันนะคะ ซึ่งเรียกมันว่า verbe infinitif อันที่ 4 il ne faut pas c'est la forme négative. Il ne faut pas ก็คือเป็นฟอร์มปฏิเสธของข้อที่ 3 เนาะ ข้อที่ 3 เป็นบอกเล่า ข้อที่ 4 ก็เป็นปฏิเสธนะคะ อันที่ 5 falloir aux autres temps. Falloir aux autres temps. Falloir ที่เอามาใช้กับ tense อื่นๆได้ด้วยนะคะ ข้อ 6 นะคะ Falloir dans les expressions. Falloir dans les expressions เอา falloir มาใช้กับประโยคที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันแรกเลยก็คือข้อที่ 1 เนาะ Falloir est un verbe impersonnel. Falloir ก็คือ verbe ที่ไม่ได้ระบุถึงตัวตนบุคคลนะคะ เครื่องหมายตกใจมาละ Attention Attention ระวังนะคะ ระวัง parce que il ne représente pas une personne ou une chose. Attention parce que il ne représente pas une personne ou une chose. ระวังนะคะ เพราะว่า il เนี่ยไม่ได้หมายความว่าถึงบุคคลที่แปลว่าเขา ปกติ il ถ้าเป็น sujet เป็นประธานแปลว่าเขานะคะ แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงบุคคล ไม่ใช่แปลว่าเขา หรือ ou une chose หรือไม่ได้แปลหมายถึงสิ่งของต่างๆนะคะ On met un sujet simplement parce qu'en français, on a toujours un sujet qui accompagne le verbe.
พวกเราใส่ sujet ใส่ประธานเข้าไปเนี่ยก็ง่ายๆเพียงเพื่อ เพราะว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย พวกเราจะต้องใส่ subject ใส่ sujet ใส่ประธานเข้าไป เพื่อที่จะได้ให้ verbe ตามประธานได้เสมอนะคะ toujours เสมอ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Tu vas dire เธอก็จะพูดว่า Il faut que je parte. Il faut que je parte. ฉันต้องไปแล้วนะ ฉันควรจะต้องไปแล้วล่ะ Il faut que tu apprennes. Il faut que tu apprennes. มันควรที่จะต้องเรียนรู้บ้างแล้วนะ Il faut qu'on dorme. Il faut qu'on dorme. มันพวกเราควรจะนอนกันได้แล้วล่ะ Il faut que nous prenions le train. Il faut que nous prenions le train. พวกเราควรจะขึ้นรถไฟกันเนาะ Il faut que vous alliez au supermarché. Il faut que vous alliez au supermarché. คุณควรจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ต ต่อไปนะคะ Il faut qu'elle se concentre. Il faut qu'elle se concentre. พวกเธอพวกหล่อนควรจะ มีสมาธิ ควรจะตั้งสมาธิให้มากกว่านี้นะคะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ หน้าต่อไปนี้จะเป็นตัวสรุปของข้อที่ 1 เมื่อกี้ว่า falloir est un verbe impersonnel คืออะไร Ça signifie que son sujet sera toujours il. Ça signifie que son sujet sera toujours il แปลว่า หมายความว่า ประธานของการใช้ falloir เนี่ย ที่เราจะใช้กับมันจะต้องเป็นคำว่า il เสมอ แต่ il ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาที่เป็นบุคคลนะคะ มันถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณมันแบบว่ามันอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้แปลว่าบุคคลนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 คือ falloir égale devoir. Verbe falloir เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ verbe devoir นะคะ Le verbe falloir exprime une obligation ou une nécessité. Le verbe falloir เนี่ยเราเอามาใช้แสดงออกถึง obligation คือการบังคับนะคะ การบังคับ ou une nécessité หรือความจำเป็นนะคะ Il est donc synonyme de devoir. ดังนั้นมันก็จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า devoir นะคะ เรามาดูข้อสรุปของข้อ 2 falloir égale devoir ว่าเขาใช้ยังไงนะคะ ฟอร์มของมันก็คือ il faut que plus sujet plus verbe au subjonctif égale sujet plus devoir au présent de l'indicatif plus infinitif.
เวลาเราเจออู้ปวดหัวจังเลย มันอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ท่องจำตรงนี้ เพราะว่าดูแล้วก็น่าปวดหัวจริงๆ แต่เราจะไปดูวิธีการใช้แล้วเราก็จะจำจากวิธีการใช้มันนะคะ ในฉบับนี้คุณแพทย์จะไม่ลงลึกถึงว่ามันคืออะไรใน tense พวกนี้นะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างของ falloir égale devoir กันนะคะ Il faut que je parte égale je dois partir. ฉันควรจะต้องไปแล้วล่ะ มีค่าเท่ากับฉันต้องไปแล้วนะ Il faut que tu apprennes. Tu dois apprendre. มันควรที่เธอจะต้องเรียนรู้อะเธอต้องเรียนรู้แล้วนะ Il faut qu'on dorme égale on doit dormir. พวกเราควรจะเข้านอนได้ละ On doit dormir. พวกเราต้องนอนแล้วล่ะนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Il faut que nous prenions le train. Il faut que nous prenions le train égale nous devons prendre le train. Nous devons prendre le train. พวกเราควรที่จะขึ้นรถไฟกัน ก็มีค่าเท่ากับพวกเราต้องขึ้นรถไฟแล้วล่ะ Il faut que vous alliez au supermarché égale vous devez y aller au supermarché. คุณควรจะต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ถ้าเท่ากับคุณต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะ อีกอันหนึ่งนะคะ Il faut qu'elles se concentrent égale elles doivent se concentrer นะคะ elles doivent se concentrer. มันควรที่พวกหล่อนจะต้องสร้างสมาธิให้มากกว่านี้นะคะ ก็มีสมาธิหน่อย ก็จะมีค่าเท่ากับพวกหล่อนต้องมีสมาธินะคะ เพราะฉะนั้นเขาสรุปให้ว่า falloir égale devoir ก็จะเป็นทั้งหมดที่มีมาเนี่ย il faut que ตัวบนเห็นไหมคะ plus sujet ก็คือ nous plus verbe de subjonctif au subjonctif ก็คือ prenions นะคะ เป็น verbe ของ subjonctif เนาะ égale sujet nous นะคะ devoir ก็ผันมาเป็น au présent de l'indicatif ปัจจุบัน prendre บวก l'infinitif le train หรือจะเป็น verbe ก็ได้นะคะ เช่น elles doivent sujet plus verbe devoir se concentrer l'infinitif นะคะเรามาขึ้นตัวที่ 3 กันนะคะ ตัวที่ 3 ก็คือ il faut plus infinitif. Tu peux aussi utiliser l'infinitif juste après il faut. Tu peux aussi utiliser l'infinitif juste après il faut. เธอยังสามารถเอา il faut เนี่ยมาใช้ยังไง เราสามารถใช้ l'infinitif verbe รากศัพท์ juste après เพียงแค่ข้างหลังของ il faut ได้เลยนะคะ Dans ce cas, tu parles d'une manière générale, ça ne correspond pas à une personne spécifique.
ในกรณีนี้ เวลาจะพูดอย่างเนี้ยก็จะเป็นวิธีการพูดทั่วๆไปที่มันไม่ได้ไปตรงกับบุคคลที่เราระบุตัวตนนะคะ เรามาดูตัวอย่างจะได้เข้าใจเนาะ Il faut travailler เราไม่ได้ระบุตัวตนว่าใครเหรอ แต่ความหมายมันก็คือต้องทำงานกันนะ On doit travailler c'est tout le monde on ตัวนี้ก็หมายถึง tout le monde Il faut travailler ก็คือทุกคนจะต้องทำงานนะ มีค่าเท่ากับ on doit travailler นะคะ Le musée n'est pas gratuit, il faut payer. Égal, on doit payer, c'est tout le monde. พิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่ได้ฟรีนะ จะต้องจ่ายตังค่าเข้าเนาะ ก็คือพวกเราต้องจ่ายตังค์ ก็คือทุกคนในคำว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้หมายถึงพวกเราโดยเฉพาะ หมายถึงใครๆก็ได้ทั่วไป บุคคลทั่วๆไป ทุกคนก็จะต้องจ่ายตังค์เนาะ ต่อไปนะคะ La route est barrée, il faut faire demi-tour. On doit faire demi-tour, c'est tout le monde. La route ถนนนะคะ ถนนมันขาด ถนนมันถูกตัดขาด พวกเราจะต้อง demi-tour ก็คือ หันหลังกลับ ก็คือยูเทิร์นแล้วล่ะ ต้องกลับแล้วล่ะ ต้องไปต่อไม่ได้แล้ว ต้องหันหลังกลับแล้ว นะคะ On doit faire demi-tour พวกเราจะต้อง ยูเทิร์นกลับแล้วล่ะ ไม่สามารถไปต่อได้แล้ว ถนนมันขาดละนะคะ ต่อไปตัวที่ 4 นะคะ Il ne faut pas forme négative ก็จะเหมือนเมื่อกี้แต่เป็นปฏิเสธ À la forme négative on dit il ne faut pas ในฟอร์มในรูปแบบของปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธ เราจะพูดว่า il ne faut pas มันไม่ควรที่จะ Ça signifie หมายความว่า c'est interdit ห้ามนะคะ มันห้าม On ne doit pas เราไม่ควรที่จะ Ce n'est pas nécessaire มันไม่ได้จำเป็น นะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน Il ne faut pas toucher les objets fragiles dans ce magasin. Il ne faut pas toucher les objets fragiles dans ce magasin égal. C'est interdit de toucher les objets fragiles. C'est interdit de toucher les objets fragiles. ไม่ควรที่จะไปแตะต้องสัมผัสแตะต้องกับของเหล่านี้ที่มันบอบบาง ในร้านนี้นะคะ ความหมายก็คือ c'est interdit ห้ามแตะต้อง ของ บอบบางพวกนี้นะคะ ต่อไป Il ne faut pas passer là, c'est de l'autre côté. Il ne faut pas passer là, c'est de l'autre côté. Égal. On ne doit pas passer là, c'est de l'autre côté. หมายความว่าไง ไม่ควรที่จะผ่านไปทางนี้นะ มันนู่นนู่นมันต้องไปทางนู้นนู่น นะคะ ไม่ควรที่จะผ่านไปทางนี้ นู่นต้องไปทางนู้นนู่นนะคะ l'autre côté l'autre ก็คือ another ในภาษาอังกฤษ นะคะนั้นทางนู้นนู่นด้านนู้นนู่นนะคะ ต่อไป Il ne faut pas pleurer, ce n'est pas grave. Il ne faut pas pleurer, ce n'est pas grave. Égal. Ce n'est pas nécessaire de pleurer, ce n'est pas grave. Ce n'est pas nécessaire de pleurer, ce n'est pas grave. แปลว่า ไม่ควรที่จะต้องร้องไห้หรอกนะ ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรอก มันไม่สำคัญหรอกนะคะ Ce n'est pas grave ไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้สำคัญ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะคะ ก็คืออย่าร้องไห้เลย มันไม่จำเป็นที่จะต้องร้องไห้หรอก ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวที่ 5 นะคะ Falloir aux autres temps. Falloir aux autres temps. เราจะใช้ falloir ใน tense อื่นๆบ้างนะคะ เราใช้กับ tense อะไรได้บ้าง ถ้าจะเป็น imparfait, passé simple, futur simple, passé composé, plus que parfait, futur antérieur เราจะใช้เป็น l'indicatif แต่ถ้าเป็น au présent เราจะใช้เป็น subjonctif, présent, passé ใช้เป็น conditionnel ได้หมดนะคะ ก็คือ tense พวกนี้เป็น tense ที่เราต้องได้เรียนกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นครูแพทย์จะไม่กล่าวถึง tense พวกนี้นะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคตประมาณนั้น เรามาดูตัวอย่างของแต่ละ tense ดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจ L'indicatif imparfait ตัวแรกนะคะ Il fallait m'écouter au lieu de suivre tes copains. Il fallait m'écouter au lieu de suivre tes copains. เธอควรที่จะฟังฉันแทนที่เธอจะไปตามเพื่อนๆของเธอนะคะ Tense ต่อไปเป็นอะไร เป็น passé simple. Il fallut une éternité pour reconstruire le bonheur dans ce petit cœur oublié. Il fallut une éternité pour reconstruire le bonheur dans ce petit cœur oublié. แปลว่าอะไร มันต้องใช้เวลา éternité คือนิรันดร์กาลก็คือนานมาก มันต้องใช้เวลานานมากเลย เพื่อที่จะมากลับมาสร้างความสุขให้กับหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ที่ถูกลืม ความหมายก็คือหัวใจดวงน้อยที่ถูกทอดทิ้งประมาณนั้นถูกลืมไปนะคะ ต่อไปในฟอร์มของ l'indicatif passé composé นะคะ Il a fallu parler avec le voisin des fêtes bruyantes qu'il organisait. Il a fallu parler avec le voisin des fêtes bruyantes qu'il organisait นะคะ แปลว่าควรที่พวกเราจะต้องไปพูดกับเพื่อนบ้านเกี่ยวกับเรื่องปาร์ตี้ที่เสียงดังหนวกหูนี่มากที่พวกเขาจัดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เป็น l'indicatif plus que parfait นะคะ Je me rappelle qu'à l'époque, il avait fallu faire une demande à la mairie pour pouvoir chanter sur la place du Capitole.
Je me rappelle qu'à l'époque, il avait fallu faire une demande à la mairie pour pouvoir chanter sur la place du Capitole. Je me rappelle ฉันจำได้ว่า qu'à l'époque เมื่อสมัยก่อน à l'époque คือสมัยก่อนนะคะ Il avait fallu faire une demande เราจะต้องยื่นคำขอ à la mairie ที่เขต pour เพื่อ pouvoir chanter ที่จะสามารถร้องเพลง sur la place du Capitole ได้ ไปร้องเพลงที่ place du Capitole ได้นะคะ ก็ต้องไปยื่นคำร้องขออนุญาตก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็น subjonctif présent นะคะ Je ne suis pas sûre qu'il faille un passeport pour voyager dans l'Union européenne si on est français. Je ne suis pas sûre qu'il faille un passeport pour voyager dans l'Union européenne si on est français. ฉันไม่ชัวร์ ฉันไม่มั่นใจว่าจะต้องมีพาสปอร์ตไหมนะ เพื่อที่จะได้เดินทางในทางโซนยุโรป ทวีปยุโรปได้ ถ้าพวกเราเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ ตอนที่สมัยคุณแพทย์อยู่ฝรั่งเศสจำได้ว่าเขายุบไปแล้วว่าในโซนฝรั่งเศสที่เป็นกลุ่มของ European เนี่ยไม่ต้องมี ถ้าเป็นคนฝรั่งเศสนะ สัญชาติฝรั่งเศสไม่ต้องมีวีซ่าไม่ต้องมีพาสปอร์ตก็เข้าได้เลย มีแค่carte d'identité บัตรประชาชนเข้าไปได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปหลายปีมากแล้วไม่ทราบเหมือนกันว่ากฎหมายเปลี่ยนหรือยังนะคะ อ่ะเรามาดูตัวต่อไปนะคะ เป็น conditionnel présent นะคะ Il faudrait qu'on vérifie son numéro de téléphone avant de lui téléphoner. Il faudrait qu'on vérifie son numéro de téléphone avant de lui téléphoner. พวกเราควรที่จะต้องตรวจสอบให้ดีก่อนถึงเบอร์โทรศัพท์ของเขา ก่อนที่เราจะโทรหาเขานะคะ ต่อไปจะเป็น conditionnel passé นะคะ Tu n'aimes pas les oignons? Tu n'aimes pas les oignons? Il aurait fallu me dire ça avant que j'achète les pizzas. Tu n'aimes pas les oignons? Il aurait fallu me dire ça avant que j'achète les pizzas. เธอไม่ชอบหัวหอมเหรอเนี่ย โหย เธอควรจะบอกฉันก่อนที่ฉันจะไปสั่งซื้อพิซซ่านะเนี่ย เพราะว่าถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องใส่หัวหอมนะก็ได้ไง โอเค อ่ะ เรามาดูตัวที่ 6 นะคะ ตัวที่ 6 เป็น falloir dans les expressions ในการใช้ในประโยคที่เราได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันตัวแรกคืออะไร Comme il faut Comme il faut แปลว่าอะไร Convenablement เรามาดูตัวอย่างแล้วเราก็จะเข้าใจว่า comme il faut คืออะไร Si tu fais tout comme il faut, je suis sûre que tu réussiras ton examen.
Si tu fais tout โทษค่ะ Si tu fais tout comme il faut, je suis sûre que tu réussiras ton examen. ถ้าเธอทำทุกอย่างอย่างที่มันควรจะเป็น อย่างที่มันควรจะทำ ฉันก็มั่นใจว่าเธอจะต้องสอบผ่านแน่ๆ ก็แปลว่าแต่เนี้ยสอบไม่ผ่าน เพราะเขาไม่ได้ทำอย่างที่มันควรจะทำ เพราะฉะนั้น comme il faut ก็คือมันอย่างที่ควรจะเป็นอย่างที่ควรจะทำขึ้นอยู่กับ verbe ที่เราเอามาใช้นะคะ ตัวที่สองจะเป็น falloir quelque chose à quelqu'un falloir quelque chose à quelqu'un คืออะไร Quand une personne a besoin de quelque chose เมื่อใครสักคนต้องการสักอะไรสักอย่างนะคะ someone needs something นะคะ ก็คือใครบางคนต้องการอะไรบางอย่างนะคะ เราก็จะแต่งว่า Il me faut du beurre et des œufs pour faire ce gâteau. Il me faut du beurre et des œufs pour faire ce gâteau. ฉันควรจะต้องมี มันจำเป็นต้องมีอ่ะ มีอะไร มีเนย แล้วก็ไข่จำได้นะคะ ถ้าเป็นไข่ใบเดียวเราไม่ออกเสียงเออนะคะ เราออกเสียงเป็น œuf un œuf แต่พอหลายใบเป็น des œufs นะคะ ไม่ออกเสียง f นะฉันจำเป็นจะต้องมีเนยแล้วก็ไข่เพื่อที่จะเอามาทำเค้กตัวนี้ งั้น falloir quelque chose à quelqu'un ก็คือจำเป็นจะต้องมี something เพื่อ someone นะคะ เรามาดูตัวต่อไปก็คือตัวที่ 3 falloir quelqu'un à quelqu'un someone เพื่อ someone ต้องการใครบางคนเพื่อใครบางคน เฮ้ย มาดูกันแปลว่าอะไร Quand une personne a besoin d'une autre personne ใช้เมื่อคนคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือจากคนอีกคนหนึ่งหรือคนอื่นนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ จะได้เข้าใจ Il me faut trois amis forts et très gentils pour m'aider à déménager dimanche. Vous êtes libre? Il me faut trois amis forts et très gentils pour m'aider à déménager dimanche. Vous êtes libre? ฉันจำเป็นจะต้องมีเพื่อนสัก3คนที่แข็งแรงนะ fort แล้วก็ใจดีด้วยนะ เพื่อที่จะมาทำอะไร มาช่วย m'aider มาช่วยให้ฉันทำอะไรย้ายบ้านวันอาทิตย์ Vous êtes libre? พวกคุณว่างไหมอ่ะนะคะ ตัวต่อไปตัวที่ 4 Il faut ce qu'il faut อันนี้ใช้บ่อยนะคะ Il faut ce qu'il faut เรามาดูซิว่าคืออะไร On n'a pas le choix, il faut faire des efforts pour atteindre nos objectifs. ก็คือเราไม่มีทางเลือก เราก็จะต้องทำต้องพยายามมากขึ้นเพื่อที่จะได้มาในสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อสิ่งใดนะคะ เช่น Tu étudies le français tous les jours? Bah oui. Il faut ce qu'il faut. Je vais habiter à Toulouse dans 3 mois.
Tu étudies le français tous les jours? เธอเรียนภาษาฝรั่งเศสทุกวันเลยเหรอเนี่ย Bah oui ก็ใช่นะสิ Bah oui ก็ใช่นะสิ Il faut ce qu'il faut มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ Je vais habiter à Toulouse dans 3 mois. ฉันจะต้องไปอยู่ที่ตูลูสภายใน 3 เดือนนี้ อีก 3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้น il faut ce qu'il faut ก็คือมันก็ต้องเป็นอย่างที่มันต้องเป็นนะคะ เอาละค่ะ มาดูตัวต่อไปตัวที่ 5 Encore faut-il que, encore faut-il que plus subjonctif อันนี้คืออะไร Mais n'oublie pas que c'est nécessaire que plus subjonctif ก็คืออย่าลืมนะว่าจะพูดประโยคนี้ได้ไอ้คำนี้ได้ encore faut-il que เนี่ยก็คือมันจะต้องมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นว่าใครอยากจะทำอะไร แล้วอย่าลืมว่ามันจำเป็นจะต้องมีอะไรเพื่อที่จะไปทำสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างเช่น Elle veut se marier avec moi, mais encore faut-il que j'accepte. Elle veut se marier avec moi, mais encore faut-il que j'accepte. หล่อนต้องการที่จะแต่งงานกับฉันแต่ว่ามันก็จะต้องได้รับความยินดีตกลงกับฉันด้วยนะ ใช้คำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแปลว่ามันก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่า มันต้องขึ้นอยู่กับว่าฉันต้องตกลงด้วยนะนะคะ ตัวสุดท้าย il faut voir อันนี้เจอบ่อยมาก il faut voir หรือถ้าเป็นภาษาพูด familier คุ้นเคยกันส่วนใหญ่จะไม่มีคำว่า il ด้วยซ้ำก็จะเหลือแค่ faut voir faut voir เรามาดูนะคะ c'est pour exprimer le doute, le doute เพื่อเอามาแสดงออกถึงการสงสัยไม่มั่นใจนะคะ le doute, le doute ความสงสัยความไม่มั่นใจ ตัวอย่างนะคะ Tu pourrais me prêter ta voiture? Il faut voir. Je n'ai presque plus d'essence et en plus, tu as le permis depuis seulement 2 jours. Tu pourrais me prêter ta voiture? เธอให้ฉันยืมรถของเธอได้ไหมอ่ะIl faut voir. ก็ต้องดูก่อนนะ Je n'ai presque plus d'essence. ฉันแทบจะเกือบจะ presque เกือบจะ ฉันเกือบจะไม่เหลือน้ำมันแล้วนะ plus d'essence ก็คือไม่มีน้ำมันเหลือละ et en plus แถมยังไม่พอ Tu as le permis depuis seulement 2 jours. เธอเพิ่งจะได้ใบขับขี่ของเธอมาหรือ permis ใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่นะคะ เธอเพิ่งจะได้ใบขับขี่ของเธอมาเพียงแค่ 2 วันเองนะ จะยืมรถแล้วเหรอ ฉันจะมั่นใจในตัวเธอได้ไหมเนี่ย อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำเรื่องของ plus กับ plus นะคะ ตัว plus เนี่ยสำคัญมากเลย หลายๆ คนไม่รู้ว่าตอนไหนล่ะที่จะต้องออกเสียงเป็น plus มีเสียง s ด้วย บางตอนไม่มีเสียง plus เฉยเลยกลายเป็น plus เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำคลิปตัวนี้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะยังมีอีกตัวหนึ่งนี่ โอเค โทษทีค่ะคุณพันนึกว่าหมดแล้ว อ่ะ มาต่อกันงั้น ตัวต่อไปก็จะเป็น Qu'est-ce qu'il ne faut pas entendre ou qu'est-ce qu'il ne faut pas voir คืออะไร Pour exprimer son indignation face à une chose que tu as entendue ou vue คืออะไรเรามาดูตัวอย่างก่อนนะ มันเอาไว้แสดงออกถึงการสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราซึ่งเกิดขึ้นแล้วเรารับรู้หรือเราได้ยินนะคะ คืออะไรตัวอย่างเช่น Ce candidat propose d'augmenter les impôts des plus pauvres ลิ้นพันกันเอาใหม่ Ce candidat propose d'augmenter les impôts des plus pauvres. Qu'est-ce qu'il ne faut pas l'entendre? C'est vraiment stupide. Ce candidat propose d'augmenter les impôts des plus pauvres คืออะไร candidat ก็คือผู้ร่วมเข้าแข่งขัน ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงพวกอะไรเดียสสนักการเมืองหรืออะไรที่เข้ามาผู้ว่าเพื่อที่พวกเขาได้เสนอ augmenter คือการขึ้นนะคะ ให้ขึ้น les impôts คือภาษี ให้ขึ้นภาษีกับใคร กับคนจนน่ะ คนจนมากเลยเนี่ย เป็นภาษีที่จนที่จนสำหรับจนที่สุดละ Qu'est-ce qu'il ne faut pas entendre? มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะได้ยินเลย C'est vraiment stupide เป็นเรื่องโง่ๆที่สุดเลยที่ได้ยินมานะคะ ต่อไป Qu'est-ce qu'il ne faut pas l'entendre ou voir นะคะ ตัวนี้จะเป็น voir บ้าง เมื่อกี้เป็น l'entendre ตัวนี้เป็น voir เห็น ก็จะเหมือนกันนะคะ Pour exprimer son indignation face à une chose que tu as entendue ou voir ou vue นะคะ เช่น Il coupe tous les arbres pour faire un parking, mais qu'est-ce qu'il ne faut pas voir? Ça n'a aucun sens. Il coupe tous les arbres pour faire un parking, mais qu'est-ce qu'il ne faut pas voir? Ça n'a aucun sens. คืออะไร พวกเขาจะตัดต้นไม้ออกหมดเลย เพื่อที่จะเอามาทำ parking ที่จอดรถ โอ้โห แต่ว่านี่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะได้เห็นได้รับรู้เลยนะเนี่ย Ça n'a aucun sens ก็คือมันไร้เหตุผลสิ้นดี มันดูไม่ make sense เลยอะประมาณนั้นนะคะ โอเค ทีนี้หมดแล้วจริงๆสำหรับวันนี้ ก็ทวนๆกันดูนะคะ ยากไปง่ายไปยังไงก็บอกมาได้นะคะ ต้องการเรื่องอะไรก็บอกมาแล้วกัน ว่างก็จะทำให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ KruPat ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ KruPat กับน้องกิอิโกะมีกำลังใจทำให้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ Merci beaucoup ขอบคุณมากนะคะ Et à la prochaine พบกันใหม่คราวหน้านะคะ Bonne nuit ค่ะ